สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Shopping Street กันนะครับโดยในวันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของด่านที่ 5 นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนพื้นที่ในการวางร้านแล้วนะครับ จากตอนแรกเราอยู่ฮอสตัน ตอนนี้เรามาชิคาโกแล้วนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยภารกิจในวันนี้ก็โหดไอ้เหี้ยแม่งมาถึง 14 วันแม่งเปิดให้ได้ยอด 130,000เลยเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยนับวันแม่ง จะไปแข่งกับเซเว่นให้ได้ดูจากทรงเกมเนี้ยไป แล้วก็ fast mode แล้วก็เริ่มเกม มันจะ 2,500 ไม่ทันจริงเหรอวะ ได้สักคนไหม ไม่ได้ ไป let's go แล้วก็ฟาร์มบัตนะ บอกเลยว่าไปให้ลองเล่นด่าน4มา โอ้โห แห้งเลยเมื่อวาน รอนิดเดียวนะครับตอนเนี้ย ตังบอมี ทำไม3วันแรกเฮดูสู้ชีวิตจังเลยวะ วันละเปอร์เซ็นต์อะดูดิ คนดูยอดการขาย Next day เอานี้มาวาง เกือบไม่ทันละ เดี๋ยววางอันเดียวไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะฟาร์มตังอัปเกรดอะไม่ใช่อะไร ถ้าเงินเหลือเดี๋ยวค่อยมาอัพ มันจะได้ 6,000 ไหม ไม่ได้ 6,000 ว่ะ อีไรนี่ หรือว่าต้องวางนี่2อัน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยววาง2อัน จบ ก็มิวสิก จบแค่นี้แหละ เก็บตังค์ไปอัปเกรด ตอนนี้เดี๋ยวเราทำนี้ขั้น2 มาเริ่มวันที่9ไอ้ที่เปอร์เซ็นต์อย่างต่ำอ่ะ เราต้องเปิดร้านทอยละ แล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์อัปเกรดตรงนี้ เฮ้ยถ้า 7,000 อ่ะมันได้นี่ทันไหมวะอยากให้เป็น 7,500 มากเลยอ่ะจะได้อัพนี้เป็นขั้น3เอ้ยสวยเรียบร้อยขั้น3อันเนี้ย 9,000 ไม่ 9,000 ใช่ไหม เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้าคิดไม่ซื้ออันเนี้ยคิด 9,000 เคียบอันนี้ได้นะอุ้ย 9,000 พอดีดวงดีจัด เอาละตอนเนี้ยความท้าทายเดี๋ยวต้องอัพอันนี้ขั้นหนึ่งแล้วก็เปิดร้านจิวเวลรี่ไป เดี๋ยวอันเนี้ยเราทำร้านหนังเราทำอะไรดีวะ จริงๆมันจะเป็นจุดนั่งอ่ะ แล้วปัญหาคือนั่งตรงนี้ไปมันจะไม่เข้านะ งั้นก็ทำเป็นร้านหนังสือ ให้หมดอะไอ้แค่บ้านรวย นั่งแล้วกันอะ พี่ไม่รู้อะนั่งมันนั่งได้อะนั่งได้แค่2คนด้วยนะ แต่แบบวางประดับไม่งั้นแหละตอนนี้คือตรงเนี้ยเราทำอะไรก็ได้ละ เงินน่าจะมาถึงอันนี้ก่อนไหมเนี่ย พี่จะเอาเงินนับอันนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อจิวเวลรี่ เอาละเหลือ3วันสุดท้ายเฮียท้าทายจัด รอกดสแปมอัพจิวเวลรี่อย่างเดียวเลยครับ จิวเวลรี่อ่ะ 30,000 อัพอันนี้ก่อนอ่ะเป็นขั้น3แล้วเดี๋ยวค่อยมาอันนี้จัดไป ที่จะทันไหมว่าคุณดู 61% น่าจะทันนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะ เพราะผมจะประมาณแบบวันเนี้ยยังไงก็ถึง 21,000 แน่นอน วันที่14อ่ะเปิดอันนี้ไปขั้น3รับได้18คนอ่ะที่บอกเลยเยอะมาก เพิ่มมา4ใช่ไหมนี่เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา9มันจะเพิ่มมา6คนอันนี้เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา9คน คิดว่าเดี๋ยวเคเปลี่ยนใจละเดี๋ยวเคจะเปิดร้านนี้แทนเพราะว่า อันเนี้ยถ้าเค up ใช่ไหมมันจะเป็น18ก็คือเพิ่มมา6คนอันเนี้ย up เราวางร้านนี้เลยมันจะเพิ่มมา9คนแล้วเราก็วัดใจเลยไอ้3ร้านเนี้ยต้องโคไงก็ได้มันไม่ถึง100แค่21,000อะถ้า15,000เพราะว่า คีหวังว่าการตัดสินใจในวันสุดท้ายของคีมันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเว้ยเพราะถ้าผิดอะกูได้เริ่มเกมใหม่โชว์คนดูแล้วอะชีวิต ถ้ามีตังค์อะต้องเปิดฟู้ดแล้วอะ เงินเพราะว่าเงินตอนนี้เราอัพตรงนี้อะไรไม่ได้ละเปิดร้านเพิ่มยอดขายเดียวเลย คิดว่าถึง100ทันนะเนี่ย95แล้วลุ้นอยู่97 98ลุ้นอยู่100สิ100ขอ100ออกมาแล้ว100นะเว้ยขอละ100ลุ้นอยู่ โอ้โหไอ้ ยังมีโอกาส เฮ้ชีวิตแม่งคนเราเนาะทำธุรกิจลำบากอย่างเนาะ <laughs> โอเคเฮ้ยเอาสูตรเดิมก็ได้แม่งต้องเอาไอ้ร้านทอยขั้น3ได้เอาที่แม่งสบายใจจัดไปอยู่คอยเล่นไหวพ้นเลย เฮ้ย เสียไป1คนไม่เป็นไรอันนี้ยอมรับได้ เอาหัวอาการหนักจัดแม่งไม่ 1,500 พ้นกูขาลูกค้าไปคนเดียว อย่างปั่นเลยคนดูแม่งอุตส่าห์ขายของกลยุทธ์อย่างตึงตายอย่างหมาไอ้เฮ้ยเคขาดตังค์เท่าไหร่วะอย่าให้คิดรู้นะไอ้โกไลน์เมื่อกี้ เฮียแม่งทำยอดเป็นแสนลองดูเจริญจัด รอเน็กตีอย่างเดียว อัปเกรดทันไหมวะเนี่ย ไม่ทัน แต่เว็บหน้าทัน น่าจะได้วางร้านทอยก่อน ไม่ต้องละอัปเกรดเลย เดี๋ยวนะ อันเนี้ยน่าจะขั้น3โอเค โอเค ขั้น3สวย เดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนนะ อย่าไปหาเริ่มเปิดจิวเวลรี่ครับหลับเอ้ยไม่ใช่ อันเนี้ยต้องขั้น3ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาอีก เอ้ยหรือว่า จิวเวลรี่อ่ะ เราข้ามอันนี้ แล้วก็ร้านนี้มาวางไหม ไม่รู้ เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเคขอ เดี๋ยวถ้าหากเห็นเคแพ้ครั้งที่3นะ เคจะเปลี่ยนสูตรเล่นอีกรอบนึง <laughs> มันต้องมีสักท่าหนึ่งไง เพื่อวันนี้เคก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทับวางแผนยังไงให้มัน work ที่สุดนะ เพราะตอนแรกเราก็คิดว่า choice เนี้ยคือ choice ที่ดีที่สุด แต่ว่าพอเรามาทำจริงอะมันไม่ใช่เว้ย เฮียแม่งแบบ oh my god มาก มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยคิดรู้สึกมันจะวางร้านช้า มันขอเท่าไหร่วะ 21,000 แล้วก็เดี๋ยวมาอัพจิวเวลรี่เป็นขั้นเสาอ่ะจบ ไม่ทันไหมวะ มีแววมากเลยอะ แม่งเกือบถึง 35,000 ถ้า 35,000 นี่คิดจะเอาร้านนี้เลยอะไม่ใช่อะไร แล้วก็เดี๋ยวรอจิวเวลรี่ ย่าไม่น่าจะไม่รอดว่ะ วางร้านหนังสือพิมพ์ย้อมแมวไปเลย ไม่ชนะว่ะคนดู มันน่าจะ 99 เหมือนเดิมไหมเนี่ย 98 ด้วย ไอ้เหี้ยวางแผนพลาดไม่จริง นี่เดี๋ยวนะโอ้โห ถ้าเคเล่น3รอบติดนี้เครียด อ่ะ วาง เฮียลังนึกสักครู่นะ เราฟ้าโหมดเน็กไป รอบนี้เดี๋ยวคีจะลองแบบว่า ตอนแรกเราจะทำ bus stop ก่อนใช่ไหม คีอยากจะลองแบบว่าคีจะเอาร้าน toy มาวางตรงกลาง คือวางร้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแบบเป็น bus stop แต่ว่าคีจะอัปเกรดเป็น2ขั้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเอาในส่วนของตัว shop มา คือจะเน้นเปิดให้ร้านดีดีดีเลิศที่สุดในปัตตภีไปเลยคนดู ทำร้านให้แบบมันดีก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบบทำ bus stop มา แบบคนมันเยอะแล้วเหมือนเราเสียโอกาสอะไรไปเยอะเกินไปมั้งในความคิดเทีย แล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดให้เป็น2ขั้นแล้วก็เอา bus stop มาจัดไป แล้วก็อัพอันนี้ พัดไม่ทันเฉยวะ แล้วก็ bus stop จัดไป 5,000 พอดีสวย แล้วก็ จะลองแบบว่า จะทำแบบว่าเห็น3จุดนี้ไหมคนดู จะ maximum ไม่3ดาวเลย มาดูกันดิว่ามันจะขายได้ดีหรือเปล่า โอเค แล้วเราก็จะไม่ใช้ตรงนี้ด้วย เพราะว่าตังหมด คือจะเน้นอัปเกรดไปเลย 1,300แล้วก็ กดนี้ไป มันได้ 7,500 แหละ ไม่ทัน โอ้ไม่ทันจริงด้วยเสียดายจัด เดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้า 14,000 ทันจะดีมากนะจะได้อัพของเล่น ที่อยากสลับมากเลยถ้าตานี้คิดแพ้นะตาหน้าเดี๋ยวเขียวร้านนี้ไว้ตรงกลางแล้วทอยไว้หลังสุด <laughs> จริงๆก็มันควรทำทอยเวล2แล้วเว้ยแต่ความคิดเคนะ แต่แบบแกจะแบบว่า customer เข้าร้านเนี่ยมันปรับปรุงร้านมาได้ มา2วันสุดท้ายสาธุแม่งเหมือนตาเมื่อกี้เป๊ะเลย 62% แล้วก็ตอนนี้มันตันละเดี๋ยวเราก็เอามาไม่ซื้อร้านจิวเวลรี่ก็ซื้อร้านนี้เนี่ย มัน 30,000 ยังไงก็ต้องเอาร้านนี้มาวางจบ คิดว่ามีแววว่ะตาเนี้ย หรือว่าเราควรที่ต้องเล่นแบบนี้ตั้งแต่แรกวะแบบอัพให้เต็ม3ล้านก่อนแล้วเราค่อยเปิดร้าน4เนี่ย มันจะประมาณ 82% วะ โอเคไปวัดดวง ถ้าเปิดร้านจิวเวลรี่เอ้ยจิวเวลรี่มันอัพเกรดอันนี้ไม่ได้ร้านเนี้ยมันนาน ทันไหมวะ ตอนนี้ 90% แล้วคุณดูมีแววมากเลยตอนนี้ 93% 94 95 96 97มีแววอ่ะคุณดู 98 แล้ว ก็ ทำไปเอ้ย99แล้ว100 100เถอะนะเหลือ2คนสุดท้าย100ไหม โอ้โหไม่ดีเลย99เนี่ยดูโคตรเย่เลยแต่ทำยอดเท่าไหร่วะ ไหนดูดิ โอ้โหไม่ขาดอยู่100,000โอ้โห ดูโคตรเย่ มาเดี๋ยวขอเปลี่ยนร้านรอบนี้ เกบอกเลยว่าเราเริ่มมาถูกทางแล้ว เดี๋ยวคีจะเอาร้านตั้งไว้ตรงนี้จัดไป fast mode กดเลย นะแล้วก็ next day ยังงงๆอยู่แบบ ยอมรับเลยว่าเล่นครั้งแรกอ่ะมันจะแบบ มึนๆอ่ะ แล้วก็ กดนี้ เป็น EP ที่แบบ Kayna ถ่ายนานแน่เลยมึนโชว์คนดูอยู่ร้อยจัด อ่ะโอเคจบละ มันไม่6,000อ่ะ อัปเกรด อ๋อ น่าจะได้เปิดร้านทอยก่อนดูจากโซน ก็ไม่ต้องละอัปเกรดร้านแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าซื้อร้านทอยจบ ยั่วเยี่ยมยอดมะพร้าวแก้ว บอกเลยว่าถ่ายตังค์หมดอะ <laughs> ถ่ายตังค์หมดอะไม่เหลือเลยอะ แล้วก็รอซื้อ bus stop อย่างเดียวละ มันเร็วไปหรือเปล่าวะเพรีบมากเลยอะ โอเคถือว่าทำไม่ยังโอเคอยู่ ยังไงตรงนี้มันก็ขายเสร็จพอดีอะ อุ้ยได้เงินมาอู้ 7,500 ไหมเฮ้ย 7,500 เหรอ เฮ้ย ทำไมตานี้ทำไม่ดีจังวะ วันที่8ได้ bus stop ได้ร้านขายขั้น3มา โหสบายจัด แล้วก็รออัพนี้ขั้น2ไอ้ขั้น3ดิแล้วก็เปิดจิวเวลรี่ จัดไป แล้วก็ร้านขั้น3แล้วก็เปิดจิวเวลรี่จัดไป มาดีคนดูตอนนี้12วันใช่ไหม 70% ละ แล้วก็อัปเกรดจิวเวลรี่นี่มันจะ 30,000 เอ๊ะอ๋อเหลือตรงด้านหลัง ตอนเนี้ยเหลือ2วันสุดท้ายจัดไป ตอนเนี้ยเคบอกเลยว่าชนะ แน่นอนเปอร์เซ็นต์มาดีจัด 90% ไหม ไม่เอ้ย90 90 90 90 90 <laughs> แล้วก็อัพเกรด โอ้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเดี๋ยวถ้าได้ตังค์ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดร้านนึงโชว์ตรงนี้แหละ เอ้ยหรือว่าเราต้องมาสูตรนี้ว่าในการเอาชัยชนะมาเนี่ย ตอนนี้ 94% แล้วโอ้ชนะแล้วคุณดูในที่สุดหลังจากเราเล่นแพ้มา3ตาติด ในที่สุดโอ้โห เคเขินอะไอ้เหี้ย EP นี้น่าจะเป็น EP ที่เคเล่นนานที่สุดจริงๆแหละแม่งล่อไป26นาทียังไงต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับแต่ว่าใครที่รับชมเคตั้งแต่แรกต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้กอตาที่ผมเล่นแพ้ไป2ตานะน่าจะให้ทุกคนเสพแม่งยันจนหมดเวลาไปครึ่งชั่วโมงเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้าใหม่ก็ยินดีรู้จักนะครับชื่อเคนะนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องจริงๆช่องผมก็มีกดสมัครสมาชิกด้วยมากดกันได้นะครับ20 บาทถือว่าเป็นการช่วย support ช่องผมนะครับให้มีโอกาสได้ทำคลิปอื่นๆต่อไปจริงๆหากใครอยากจะให้ผม cast เกมอะไรถ้าเป็นเกมฟรีลองทักมาได้นะ เดี๋ยวผมจะไปลอง cast ให้ทุกคนดูกันนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย